สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆและก็ทุกๆท่านนะครับ เอ่อวันนี้พี่ชัชจะมาคุยเรื่อง กระท่อมนะครับ กระท่อมตอนนี้กำลังฮิตนิยมกันระเบิดเถิดเทิง <laughs> ใครไม่รู้จักนี่โคตรจะเชยเลยเออ พี่ชัชจะมาคุยเรื่อง เอ่อการกิน การบริโภคทำยังไงให้มันได้ประโยชน์สูงสุด ของการกินใบกระท่อมนะครับ ใบกระท่อมอ่า หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ครับ ครับ อันนี้ก็คือใบกระท่อม ก้านแดงนะครับเขาจะมี ริ้วก้านเนี่ยเป็นออกแดงๆนะครับ แขนงเขาก็จะแดงๆเรียกก้านแดง ไอ้กระท่อมเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันมากแล้วครับมันมีก้านแดงกั้งแมงดาเหรียญทองมีอะไรโอ้เต็มไปหมดเลย อย่าไปอย่าไปอินกับมัน ขอให้เป็นกระท่อมนะครับสรรพคุณ เหมือนเหมือนกันครับ แต่ไอ้ก้านแดงเนี่ยเขานิยมกันเพราะอะไรมันเป็นแบบมันมีฤทธิ์เมาเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็เท่านั้นในของแถม ครับพวกสายชอบเมามากก็ชอบกินกันแบบนี้ครับ กระท่อมอันนี้คือกระท่อมใบกระท่อม ครับ กินยังไง ครับ สตรีมีครรภ์เด็กเล็กๆนี่ก็ไม่สมควรกินนะ ครับ คนที่จะกินได้ก็คือคนปกติธรรมดาทั่วไปผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่ก็คือ มากกว่าสิบแปดปีอะเนาะครับ ร่างกายปกติก็กินได้คนป่วยยิ่งต้องกินเลยครับ ครับ กินยังไงครับกินสดๆถ้าคุณมีใบกระท่อมอะคุณก็ก็จะกินเฉพาะใบใช่ไหม ล้างให้สะอาดแล้วกินนะครับ กินยังไงครับอ่า กินสดๆกินยังไงเขาก็จะรีดแบบนี้ รีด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 แล้วก็ ดึงก้านออก ครับ ก้านนี่คมสมควรที่จะต้องดึงออกเพราะมันเหนียว ครับเขาก็ไม่นิยมกินก้านกัน ครับ ถามว่า เฮ้ยเราจะกินก้านอ่ะกินกลับไปไปเลยเลยเนี่ยได้ไหมได้ ไม่มีไม่มีอันตรายอะไรหรอกครับแต่เขาไม่นิยมกินกันเพราะว่ามันเหนียว ครับ อ่ากินเสร็จแต่กินสดใช่ไหมเราก็ม้วนม้วน ม้วนม้วนแบบนี้เหมือนเหมือนเหมือนพูอ่ะ อ่าเหมือนใบพลูใช่ไหมอ่ะเราก็เข้าปาก คนใต้เนี่ยโอ้โหกินเก่งมากวันหนึ่งเขากินกันเคี้ยวแบบสดๆนี่วันหนึ่ง สามสี่สิบใบโอ้โหกินกันไปได้ยังไง <laughs> ไอเรากินแค่ใบสองใบแล้วก็แย่เลยนะคนภาคกลางเราเนาะ มันมีประโยชน์ กินแล้วมันแข็งแรง เออกินแล้วแข็งแรงอันนี้คือกินแบบสดๆนะครับ กินแบบสดๆ แล้วก็กินแบบนี้ก็ใส่ใส่นะเอ่อสมมติว่าคุณจะกินเคี้ยวไปเลยนะแล้วคุณก็กินแบบไหนกินแบบใส่น้ำร้อน กินแบบน้ำชาก็สดๆก็ทำเป็นน้ำชาได้ก็บี้ก่อนนะครับอ่าเอาใบมาถึงก็ใช้บี้แบบนี้ครับบี้เพื่ออะไร ให้มันมีน้ำยาออกมาจากใบมัน ครับมันแตกๆกันเนาะ ครับเสร็จแล้วก็เราก็ใส่ลงไปในแก้วแล้วเราก็เติมน้ำร้อน โอเคไหมครับอันนี้คือแบบสด ถ้าแบบแห้ง แบบแห้ง แบบแห้งก็จะเอ่อเราก็จะเป็นแบบ ทำยังไงถึงมันถึงได้แห้งแบบนี้ บางคนก็อาจจะไปตากแดด ครับ ตากแดด บ้านเรามีแดด บางคนมีแดดบ้างไม่มีแดดบ้างพี่ชัดใช้ใช้อบ อ่าอบลมร้อนอบยังไงครับ พี่ชัดก็จะใช้ ตู้อบนี่ ครับ ทำขายมันก็ต้องมีตู้อบอย่างดีเลยจะมามารอ แดดอย่างเดียวไม่ไหวไม่ทันกินหรอกใช่ไหมเราก็ใช้มีตู้อบ อบลมร้อนแพงหน่อยแต่ว่าซื้อมาแล้ว อบ อบลมร้อนมันดีอย่างคือ มันไม่มีของแถมถ้าเราไปตากแดดนี่แม่ดีไม่ดีอาจจะมีของแถมพวกฝุ่นบ้างฝุ่นละอองพวกแมลงวีแมลงวัน มาตอมมาไข่อะไรประมาณนี้ดีไม่ดีมีสดๆมันจะมีพวก ไข่พวกปรสิตหรือเปล่าเราไม่รู้ไง ชาวบ้านก็กินกินแต่เรานี่คนคนกรุงคนกรุงเทพเรา กินที่มัน เพื่อความมั่นใจ มั่นใจแล้วก็สบายใจก็จะกินแบบนี้ นะ เอาอย่างเงี้ย เราทำแบบนี้มาแล้วก็กินอะไรกินอย่างนี้ได้บ้างทำอะไรได้บ้างก็ กินเป็นน้ำชาแล้วเราก็ขยำขยำขยำใส่ใส่ปุ๊บ หนึ่งกินยังไงใส่น้ำร้อนครับใส่น้ำร้อนเนี่ยพี่ชัดก็มีกาน้ำร้อนแบบร้อนๆ ต้องร้อนๆเลย ครับการกินน้ำร้อนเนี่ยกินน้ำอุ่นเนี่ยมันดีอยู่แล้วดีต่อร่างกายอยู่แล้ว ไม่ต้องมีสมุนไพรใบกระท่อม เรากินน้ำอุ่นทุกวันมันก็ดีอยู่แล้ว พวกปวดเมื่อยนี่อย่าได้ไปกินนะของเย็นๆเนี่ย เออมันจะทำให้เลือดหนืด ครับเลือดหนืด <laughs> ทำไมถึงถึงถึงพยายามเล่นนี่นี่พระ จากเพื่อนภูเก็ตเขาส่งมา <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย เนี่ยเราก็ได้ละหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม สวยงามกินไปเลยวันละใบพอเนี่ยใบหนึ่งเนี่ยใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย พอเวลา อบแห้งมาแล้วดูมันก็เหลือแค่นี้ จากหนักๆก็จะเบา ใช่ไหมพี่ชายก็บรรจุใส่ถุงแบบนี้ ส่งไป ไกลๆทางเหนือทางอีสานไม่มีนี่กระท่อมเนาะก็อยากจะเอาส่งไปแล้วไม่เสียด้วยใช่ไหม ปลอดภัยแล้วก็ไม่เสีย อ่ะเรากินเป็นน้ำชาใครกินได้บ้าง ร่างกายดีๆก็กินได้ คนปกติธรรมดาก็กินได้ไอ้คนป่วยนี่ยิ่งน่าต้องกินเลย พวกเป็นเบาหวานนี่ ครับเพราะมันอะไรมันลด ไขมันในเส้นเลือดด้วยนะเออลดไขมันในเส้นเลือดเดี๋ยวพวกเบาหวานมันจะค่อยๆเพื่อนเพื่อนพี่ชัดนี่สองร้อยกว่าเดี๋ยวนี้เหลือเก้าสิบสอง อันนี้อันนี้เราเราพูดกันมาแบบ ประสบการณ์นะ อี คิว ไม่ใช่ ไอ คิว นะ ไอ คิว กับพวกมีปริญญาแต่ พี่ชัดกำลังพูดถึง อี คิว อี คิว นี่คือประสบการณ์ล้วนๆของจริง พิสูจน์มาแล้ว ประสบกับตัวเองมาแล้วนี่คือประสบการณ์แบบบ้านๆก็มาบอกกันไป ครับกระท่อมมันมีดีอย่างไรก็บอกบอกกัน ครับเบาหวานใช่ไหมเออ พวกที่ขับรถไปไกลๆเนี่ย เขาจะพกไอ้นี่เลย พกใบกระท่อมเนี่ย ติดตัวไปเลย ขับไปเถอะ กรุงเทพไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตไปทางเหนือทางใต้ไปไหนเขาจะมีไอ้นี่กิน กินไปกินไปแล้วขับรถไป แข็งแรง ขยัน พวกทำงานหนักๆไอ้พวกกลางแดดเนี่ยโอ้กินกันทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่ามันมันได้ผลกินแล้วมันได้ผลเขากินกัน นี่คือ อี คิว คือประสบการณ์ ครับเมื่อก่อนผิดกฎหมายเดี๋ยวนี้ไม่ผิดกฎหมายแล้วเราเลยมาเปิดเผยกันได้ เราไปพูดถึงมันแล้วแม่มันเป็นผู้ร้ายอยู่ตั้งนานเดี๋ยวนี้เป็นพระเอกไปแล้ว ครับ อันนี้คือ พวกปวดเมื่อย โอ้โหปวดเมื่อยเนี่ยอยากจะบอกเลยว่ากินแล้วมันหายจริงๆหายจริงๆพี่ชัดนี่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นโอ้โหเมื่อก่อนนี่ ก่อนจะนอนนี่ มาเหยียบน้อยมาเหยียบน้อยต้องต้องต้อง ต้องขอร้องส้นตีนเมียมามาเหยียบ เมียบอกเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำไม่ต้องอาบแล้วไม่ไหวแล้วเปื้อนไม่กลัวส้นตีนเปื้อนเปื้อนก็ต้องมาเหยียบกันแล้ว ขนาดนั้น นี่คือเรื่องจริง เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีตรงนั้นแล้วไม่มีการมาเหยียบมาเหยียบดีไม่ดีเราเป็นฝ่าย นวดเขาซะอีก <laughs> นี่เรื่องจริงพี่ชัดเดี๋ยวนี้ร่างกาย สุดยอด กินแต่พี่ชัดไม่ได้กินแบบนี้ประจำพี่ชัดกินแบบเป๊ก เออเอามาดอง ไอ้นี่นะ เนี่ยพี่ชัดส่งไปเนี่ยประมาณสามถุงกับสองถุงนี่ก็ดองได้แล้ว เออ ดองถุงหนึ่งก็ได้แต่ถ้าให้ดีก็สองสามถุงแบบใส่ยัดยัดยัดเข้าไป นี่มันกรอบ ใบใหญ่ๆนี่เหลือแค่นี้แล้วหนักๆก็เหลือเบาๆแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าขายยังไงอะไรยังไง มีประโยชน์ เออกินเป็นน้ำชากระดองก็ได้ผู้ชายกินเหล้าได้ก็อาไปดองใครกินไม่ได้ก็อาจจะดองน้ำผึ้ง ดองก็ได้หรือ เก็บทำเป็นกินเป็นน้ำชาได้อยู่ได้ทั้งปีก็ไม่เสียเพราะมัน แห้งแล้วฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว ไม่บูดไม่เน่า ข้อดีของของการทำแห้งก็ดีเงี้ยถ้าสดๆมันก็ต้องไปเด็ดจากต้นเลย เออ ใช่ไหมอันนี้คือประโยชน์ ปวดเมื่อยใช่ไหมเออกิน แก้ปวดเส้นเนี่ยโหหายเลยครับ ไอ้นี่สำคัญผู้ชาย ผู้ชายที่ เออทำไงอะ ที่เขาเรียกว่านกกระจอกไม่ทันได้กินน้ำมาไปซะแล้วนั่นนะ หลังเร็วอะนั่นแหละ เมื่อก่อนพี่ชัดนี่เป็นแบบนั้นเลย ไม่อายไม่อายเลยพี่ชัดจะไปอายทำไมล่ะอายุขนาดนี้แล้วบอก ไม่อายเดี๋ยวจะมาบอกว่ามีผู้หญิงคนขี้อายจะบอกข่าวดี ให้แบบพี่ชัดช่วยบอกเดี๋ยวจะไล่ฟังทีหลังตอนท้ายๆเมื่อก่อนพี่ชัดนี่มีปมด้อยโอ้โห ไม่อยากจะออกจากไปไหนแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ กินเข้าไปเนี่ยสามใบ กินอย่างสมมติว่าคุณจะกินเอ่อน้ำชาใช่ไหม กินน้ำชาใบเดียวแต่ถ้าจะไปตรงนั้นเนี่ยนะต้องการให้มันอึดมันทนเนี่ยใส่ไปเลยสามใบสี่ใบขยำขยำใส่ไป กินสดๆก็อย่างเงี้ย สองสามใบสามใบเลยโอ้โหไปเถอะ สุดยอดนี่คือคุณประโยชน์ของมัน ครับ มีประโยชน์เราก็ต้องมาบอกกัน ใช่ไหม ใครอยู่ไกลๆไม่มีโอ้โหจะทำยังไงนะ นี่ครับ เอาไปเลย ครับ ส่งไปสดๆนี่อาจจะไม่สดละเพราะมันไกลโอ้โหอยู่เชียงรายเชียงใหม่เลย พะเยางี้ นี่เลยดีกว่าจบข่าว อบอย่างดีหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที ได้ออกมาเป็นแบบนี้ กรอบ เอาไปทำกัน ครับไม่ว่าจะกินเป็นน้ำชาไม่ว่าจะดอง หรือใครจะเอาต้น เออต้นมันไปเลยเอาไปสามารถเอาไปลงดินได้เลย ไม่ต้องมา โอ้โหพี่ชัดสมัยก่อนใครอยากจะซื้อเอาไปกิ่งไปทำเองทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้างโอ้โห ปวดหัวเลย พี่ชัดทำอ่ะมันมันต้องแบบคนเราเนี่ยมันได้กิ่งไปมันต้องเอาไปเอาไปทำอะไรไปแช่น้ำก่อน แช่มันสดอยู่ สามสี่ วันยังสดอยู่แสดงว่าโอเคถ้ามันแช่แล้วมันก็ไม่ไม่สดมันจะดำดำด่างๆทิ้งไปเลยตายอย่างนั้น มันก็ดีได้บางไม่มันดีได้บางไม่ดีไม่ได้บางบางคนทำผ่านบางคนทำไม่ผ่าน เอาอย่างนี้ไปเลยดีกว่า นี่ต้นต้นมีดินมีรากเรียบร้อยแล้ว ส่งถึงบ้านท่านเลยแบบต้นใช่ไหมอ่ามีสองแบบ แบบที่หนึ่ง นี่ครับ อย่างนี้เรียกว่าแบบ เชื้อเพาะ แบบเพาะกล้า เป็นต้นเลยมีรากเต็ม เอออย่างนี้ ราคาเท่าไหร่ เออราคาเท่าไหร่ มาราคาจริงๆอ่ะสี่ร้อย ค่าส่งของพี่ชัดด้วยหนึ่งร้อยบาทพร้อมทั้งแพ็คเพื่ออะไรเอาไปห้าร้อย จบ ส่งส่งให้เลยห้าร้อยบาทส่งถึงบ้านเลย อีกแบบหนึ่ง นี่ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า กระทุ่ม ตอกระทุ่มเสียบกิ่งกระท่อม นี่ สายพันธุ์ของเราใบใหญ่ นี่อย่างนี้ เขาเรียกว่า กระท่อมเสียบกิ่ง นี่เขาเรียกกระท่อมเสียบกิ่งกระทุ่มกระทุ่มมันทำไมถึงเอากระทุ่มมามาให้มันเสียบล่ะกระทุ่มเนี่ยมันเก่ง เลี้ยง หาอาหารเก่ง อดทน ตายยากเขาก็เลยมาเป็นพี่เลี้ยง มาเสียบกิ่งซะ วิธีจะจะปลูกมันทำไง ต้องปลูกเป็นด้วยนะเออไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันแย่งขึ้นนะเออเนี่ยไอ้กระทุ่มมันขึ้นใบขึ้นเต็มกระท่อมขึ้นเต็มไม่รู้ใครกระทุ่มไม่รู้ไม่รู้ไหนเป็นกระท่อมมันกระทุ่มต้องมีวิธีก็คือพอเราได้ไปนะเราก็ไปลงดินนะ เอาดินกบ กระทุ่มให้มิดตอเลยให้มันเหลือแต่กระท่อมคราวนี้จบเหลือแต่กระท่อมอย่างเดียว โอเคไหมนะ ขายห้าร้อยบาท ค่าส่งอีกห้าสิบบาทเป็นห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบเฉพาะตอกระทุ่ม เสียบกิ่งกระท่อม ครับส่วนไอ้นั่นห้าร้อยต้นท้วน จบส่งถึงทั่วพระราชอาณาจักร ครับ อบแห้ง อบลมร้อนเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีมาเป็นแบบนี้ ขายถูกๆไปเลยใครก็ซื้อได้ สองร้อย นะถุงละสองร้อย สองถุงสามร้อย ส่งฟรี อ่ะมันเบาไม่ต้องคิดอะไรมากพี่ชัด สี่สิบห้าสิบบาทค่าส่งพี่ชัดไม่คิดเอาส่งฟรีไป ถุงละสองร้อย สองร้อยก็ส่งได้ อ่ะสองถุงสามร้อย ใครใครจะมีเงินน้อยก็สั่งมา ใครสั่งกี่ถุงก็ได้ ในราคาสองถุงสามร้อยบาทถุงเดียวสองร้อยบาท เออจะสั่งยังไง สั่งทางไลน์สั่งทางไลน์นะครับสั่งเบอร์นี้นะครับ สั่งทางไลน์ท่านจะต้องลงชื่อนามสกุล บ้านเลขที่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์ และบอกจำนงมาว่าจะเอาแบบไหน เก็บเงินปลายทาง หรือจะโอนเงินก็บอกพี่ชัดมา ครับแต่แต่ไม่ต้องโทรเบอร์นี้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่สำหรับส่งไลน์ และบอกข้อจำนงว่าจะส่งจะสั่งของอะไรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม สามสามห้าห้า ครับฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม สามสามห้าห้า จัดส่งทั่วประเทศเลยครับ อันนี้พี่ชัดมันจะมีอีกอันหนึ่งที่ชัดจะบอก มี กุลสตรีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ ธรรมะธรรมโมนะ เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องอย่างว่านะมีเป็นผู้หญิงก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอย่างภายในอ่ะ เขาก็มาบอกพี่ชัดว่าโอ้โหอยากจะบอกจริงๆเลย ครับ ทำยังไงดีแล้วบอกว่าเอ้าก็บอกมาที่ เขาก็บอกกับผมมาว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะผู้หญิงที่เป็น เอ่อ เกี่ยวกับเรื่อง ประจำเดือน เวลาจะมาเนี่ยมันปวดมวนท้องเลือดออกมาเป็นริมๆ ปวดหัวตัวร้อนเวลาก็จะใกล้จะมา ครับ ปวดท้องเลือดมาเป็นริมๆมีกลิ่นตกขาวอะไรพวกนี้กินไอ้นี่เข้าไปแล้วหายเลย ครับ เขาก็บอกผมผมก็เลยบอกว่าถ้าผมจะบอกแบบนี้เนี่ยผมเป็นผู้ชายเพราะผมไม่รู้ลึกคุณมีประสบการณ์ที่คุณจะบอกเนี่ยผมขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามได้ไหม เขาก็อายผมบอกไม่ต้องอายหรอกเกิดมาไม่ถึงร้อยปีก็ตายแล้วมีคุณประโยชน์ควรจะบอกกัน เขาเลยบอกบอกชื่อผมมาผมก็เลยจำเป็นต้องการจะเผยแพร่ตัวนี้มันต้องรู้ที่มาที่ไปเนาะ ครับเขาชื่อนะครับ คุณปิยนุชนะครับ สุทธิวัฒนาการ กับคุณปิยนุชสุทธิ พัฒวัฒนาการสุทธิวัฒนาการเขาอยู่เป็นคนสิงห์บุรีครับ เขาเป็นคนที่ มีประสบการณ์ตรงนี้ ครับเราก็อยากจะบอกต่อแต่ไม่กล้าก็ให้ผมมาสื่อต่อครับ กินอะไรครับ มะกรูดครับ เอามะกรูดเนี่ยที่ตลาดไปซื้อมาสดๆเลยครับ สองลูก ครั้งละสองลูกนะครับตอนท้องว่างๆตอนเช้าเช้าตู่ตื่นมาปั๊บ คุณควรจะทำกินเลย ทำกินยังไงครับบีบน้ำมันใส่แก้วเลยครับเอามะนาวสองลูกบีบใส่แก้วเติมน้ำผึ้งสองช้อนคน คนเสร็จแล้วก็ดื่มไป ดื่มไปให้หมดนะครับตอนท้องว่างๆตามด้วยน้ำอุ่น อันนี้ก็ได้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้น้ำชาผมก็ได้น้ำชาใส่กระท่อมนี่ก็ได้โอ้โหได้ทั้งตรงนั้นไม่พอได้กำลังด้วย <laughs> ลองดู ครับเขาบอกว่า สามเดือนรู้ผลเลย ไอ้ที่เป็นหายหายเลยทุกวันนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะบอกเนาะ เออไม่กล้า ไม่กล้าจะบอกไม่รู้จะบอกบอกยังไงด้วยเขาก็จะได้บอกแค่แถวบ้านเขาอย่างเดียวแต่นี่เราอยากบอกสื่อให้ถึงถึงกันหมดเลยก็ต้องบอกให้พี่ชัดช่วยบอกผมก็เลยต้องบอกถ้าผมจะบอกต้องเอ่ยชื่อนะคุณปิยนุช ครับ ปิยนุช ครับ สุทธิ วัฒนาการเออนามสกุลดีด้วยนะคนสิงห์บุรีนิสัยดีใจดี โอเคนะครับวันนี้มาบอกใครต้องการต้นใครต้องการใบก็สั่งพิชัดได้นะครับ สั่งมาทางไลน์นะครับ ศูนย์หกหนึ่งครับ หนึ่งเก้าสาม สามสามห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม สามสามห้าห้า ครับส่งทั่วประเทศ จบ มาจะเก็บปลายทางก็ได้หรือจะโอนเป็นเงินสดก็บอกกันมานะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ